ทีนี้เดี๋ยวเราไปแลอีกหนึ่งเรื่องดีๆกันมั่งค่ะพี่เบาเกลี้ยงนักธุรกิจไทยในอเมริกาค่ะสำนึกรักบ้านเกิดนะนำเงินจำนวนสองล้านบาทค่ะไปมอบให้กับโรงพยาบาลบ้านนาเดิมแล้วก็นำข้าวสารแล้วก็น้ำดื่มว่าห้าตันค่ะไปมอบให้กับชาวบ้านกลุ่มเปราะบางแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่ศาลาประชุมอบต.นาใต้อำเภอบ้านนาเดิมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะดร.สงซี่ด้านพัฒนาภูมิพร้อมด้วยคณะผู้ใจบุญจากกรุงเทพค่ะก็ได้รวมกับผู้นำท้องถิ่นจัดโครงการปั้นยิมปะปั้นยิมปันสุขยุคโควิดนะก็มีการนำข้าวสารทั้งเพ ห้าพัน กิโลค่ะแล้วก็นำดื่มมามอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่อำเภอบ้านนาเดิมเพื่อเป็นการช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายกันค่ะโดยดร.สงซี่ก็บอกว่าตัวเองเป็นชาวอำเภอบ้านนาเดิมโดยกำเนิดค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำธุรกิจที่ประเทศอเมริกาโดจนประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ได้เดินทางกลับมาทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ประเทศไทย
อืม ครับ ครับแต่ว่าจิตใจแกเนี่ยผูกพันกับถิ่นฐานบ้านเกิดและคือคนบ้านนานี่นะก็อยากจะแบ่งปันความสุขในช่วงที่ชาวบ้านบางส่วนเนี่ยได้รับผลกระทบจากโควิด
อืม ค่ะ
สิบเก้า จึงได้รวมกับกลุ่มเพื่อนนะครับส่งมอบความสุขกับชาวบ้านนาบ้านนาเดิมนะครับโดยการนำข้าวสารจำนวน ห้าพัน โลครับ
อืม
พร้อมกับสิ่งของอื่นๆช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับชาวบ้านที่เดือดร้อนในเขตอำเภอบ้านนาเดิมโดยจะนำข้าวสารและก็น้ำดื่มเนี่ยมอบกับชาวบ้านในพื้นที่สี่อบต.ได้แก่อบต.นาใต้อบต.นาบ้านนานะครับอบต.ท่าเรือและอบต.ซับทวีครับนอกจากนี้ยังได้บริจาคเงินจำนวนสองล้านบาทนะครับเป็นเงินสดเลย
อืม ค่ะ
ให้กับโรงพยาบาลบ้านนาเดิมด้วยเพื่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ให้กับผู้ป่วยชายพักคอยเพื่ออำนวยความสะดวกในการ รอพบแพทย์นะครับซึ่งปัจจุบันกำลังก่อสร้างอยู่นั่นเองครับเราไปฟังเสียงของท่านดรเมียวนะครับดรสงซี่ด้านพัฒนาภูมิครับ
หรือไม่มีอะไรเยอะๆเราก็ไปหาเพื่อนนะคะ หาอะไรก็แล้วแต่ที่มากลับมาทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยบ้านเกิดของเราเนี่ย มั่นคงขึ้นประชาชนอยู่ดีกินดีมากขึ้น พี่เหมียวก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดแล้ว
อืมนะครับ
อืมคนไทยเราน่ารักนะมีมาร์คช่วยมาร์คมีนอยช่วยนอยในยามลำบากกันพันนี้ค่ะ
อ่ะ